อยากจะหานักแสดง แต่เดี๋ยวเราลองมาหาน้องๆที่เดินในห้างดีกว่าว่าเฮ้ยจะมีตรง character อย่างที่เราอยากได้หรือเปล่านะครับ ห้าวๆคนนึงดูสดใสคนนึงอะไรเงี้ยครับ เอ้ย มาเป็นคู่พอดีเลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปทักน้องๆกันดูนะ เดี๋ยวเลยดูนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อซันพี่อยากได้นักแสดง
บทประหลาดหรือเปล่า
แสดงอะไรคะ
คือตอนนี้พี่มีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งครับ คือพี่อ่ะอยากหานักแสดง จี แอล พี่ก็อยากได้นักแสดงที่แบบว่าเคมีตรงกันตั้งแต่ต้นมาเลย
พี่หลอกหนูปะเนี่ย พี่หลอกหนูปะเนี่ย
ชื่ออะไรบ้างครับ ชื่ออะไรบ้าง
ชื่อตุมตามค่ะ
น้องตูมตามอ่า
ชื่อ ชื่อผลค่ะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับ ตอนเนี้ยพี่อ่ะทำช่อง inner Acting อยู่นะครับ ปกติอะพี่ก็ทำพวกหนังสั้นมาเนี่ยสามสิบกว่าเรื่องแล้วล่ะ แล้วพี่ก็แบบเดินผ่านมาที่ห้างพอดีก็เลยแบบอยากลองมา challenge ตัวเอง ถ้าเกิดน้องๆสนใจเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปนั่งคุยนู้นได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ได้
อ่า
แต่หนูแสดงไม่เป็นนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องการแสดงอ่ะเดี๋ยวพี่สอนให้เพราะว่าพี่อ่ะเป็นครูสอนการแสดงอยู่แล้ว
อ่าฮะ
โอเคไหมเรื่องนี้เดี๋ยวพี่แนะนำให้ไม่รีบไปไหนใช่ไหม
อ๋อ
ไม่รีบแต่
ไม่รีบไม่รีบค่ะ
โอเค
พี่แต่พี่ไม่หลอกหนูใช่ไหม
ไม่หรอกก็นี่ไงพี่ทำอยู่
โอเคโอเค
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าลองคุยไปแล้วเนี่ยน้องจะยังสนใจอยู่หรือเปล่าโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่านักแสดงฝึกหัดถ้าพี่ทำให้คนทั่วไปอ่ะสามารถเป็นนักแสดงฝึกหัดได้อะไรตรงเนี้ยหรือว่าเขาพัฒนาในเรื่องของการแสดงแต่ปกติทั้งสองคนทำงานอะไรครับ
เป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ
พนักงานออฟฟิศเหมือนกันค่ะ
ทางออฟฟิศเหมือนกันนะครับเราคิดว่าการแสดงอ่ะมีผลต่องานที่เราทำไหม
มีผลมากค่ะเพราะว่าแสดงทุกวัน
เออ
แต่ได้
เจอเพื่อนร่วมงานเราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าใช้เทคนิคในเรื่องของการสื่อสารอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ฉะนั้นพี่ก็มองว่าเออการแสดงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ในการแสดงอย่างเดียวมันสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ในการทำงานอะไรเงี้ยครับแต่คราวนี้การที่เราอยากจะเป็นนักแสดงฝึกหัดอ่ะมันต้องมีสิ่งที่เขาเรียกว่า port หรือว่าโปรไฟล์ปกติเราสองคนเคยถ่ายแบบหรือถ่ายโปรไฟล์ไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
มันห่างไกลจากพวกหนูเกินไปอะพี่
อ๋อเอาภาพครึ่งตัวเต็มตัวแล้วก็ส่งให้ทางผู้กำกับหรือทาง production ดูก่อนที่เราจะไปทำโปรเจกต์กันต่างๆนานานะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากการถ่ายโปรไฟล์กันดีกว่าครับไป